สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายธรพาพี่น้องมาทงหน้าหนองค่ะพี่น้องที่เกี่ยวข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงบ่ล่มบัดนี้เขาฤดูการทำนาปรังแล้วเด้บาดนี้พี่น้องมื้อนี้นัดรถเพิ่นค่ะเพิ่นสิมาตีเฟื่องให้ค่ะพี่น้องเฟื่องที่สูงสูงเพียงเอิกเพียงข้อน่ะตุเจ้าว่าสิจัดการจังใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจะเฮ็ดนาปังทงนี้ยายธรเฮ็ดข้าวกีบเดียวหน้าปีแล้วก็เฮ็ดนาปังก็สิเฮ็ดอีกค่ะพี่น้องไปเบิ่งวิธีขั้นตอนการเตรียมดินก่อนที่จะเฮ็ดนาปังเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปีกายยายธรก็เอารถตีรถตัดเฟื่องพี่น้องมันสิมีเครื่องอยู่หางรถไถหนนะเห็นบ่เขาเจ้าก็จะแปลนกายจังซี่แล้วมันก็สิตัดต่อเฟื่องสูงๆเฮานะคะพี่น้องให้ขาดให้ล่มลงไปนะแม่พี่น้องนี่นะ นี่ เทคโนโลยีสมัยใหม่คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดกับพัฒนาไปเรื่อยตะกี้ตะกอนว่าซานเอารถ เอาเคียงตัดหญ้าได้พี่น้องตัดต่อเฟื่องเจ้าสูงนี่เจ้าก็งานหนักเลยละไปนี่นะตัดแล้วก็จะเลียบไปแบบนี้แล้วค่ะแต่ว่าปีกายดีก็นี่เด้พี่น้องปีกายดีตัดต่อเฟื่องนี่มุนเอเล่ได้ไถกลบเลยปีนี้รถคันนี้บ่ดีบันไดพี่น้องมันตัดแค่ว่าให้ขาดซื่อๆล่างอันยังเหลือเป็นต้นมันล้มลงมามันก็เหลือทั้งทั้งก่อมันนึงสิเมียเดี๋ยวยายธรสิให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะนี่คือต่อเฟื่องตอนตีเปียงเป็นๆตอนเฮาเกี่ยวเขาตู้เจ้าเบิ่งเลยว่าเฟื่องหลายปานใดพี่น้องเห็นบ่ ตอฟางเยอะมากบัดมือนี่เห็นบ่เอารถมาจัดการค่ะพี่น้องคือเกี่ยวเขาไปแล้วมันก็เริ่มแห้งเนาะมันเริ่มแห้งมันเฮาตัดห่วงมันไปแล้วนี่นะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะมุนแน่บ่มุนแน่ค่ะแต่ว่าปีนี้มันเฟื่องแห้งหลายค่ะพี่น้องหลังจากตัดแล้วเรียบร้อยก็สิแปลนจังซี่ค่ะพี่น้องต่อเฟืองบางหันลาบซาบอยู่บางหันยืนซบลบอยู่หันก็สิโล่งแบบนี้เลยค่ะพี่น้องกันแท่นอกกันแท่หน้าก็ตัดให้เกรียนค่ะพี่น้องยายธรอันจ้างเพิ่นมาตัดแต่ว่าบ่มีเวลาให้พี่น้องเจ้าของนี่ล่ะค่ะมาตัดให้เพิ่นนี่เพิ่นมาตัดให้ยายธรกันแท่หน้าก็เลยบ่มีหญ้าบ่มีหยังเนาะค่ะเนาะเห็นบ่นี่แล้วจะทำแบบใดล่ะบัดนี้ลังเทียนี่ก็เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง มันหนาอยู่เด้นี่เบิ่งดู เฟื่องนี่ก็ได้ ก็จะดูก่อนเบิ่งก่อนว่าอาจสิสุมหรือบ่สุมหรือว่าจะไถกลบเลยนี่ก็สิเบิ่งก่อนเพราะว่ามันเฟื่องหลายเนาะพี่น้องเจ้าเบิ่งคันแม่นอัน คันแม่นอันเขาไถมันสิไถได้อยู่บ่ล่ะนี่ เนี่ยเบิ่งในเปียงพี่น้องพี่นะ อุ้ยหมองหลายก้อนนี่ก็หลายแน่ๆพี่น้องผันไถมันสิตัดขาดว่ามันสิบ่กองโอ้โยอยู่หั่นว่าพี่น้องโอ้หลายอยู่เด้อนี่เด้อเฟือง โอ้เฟืองมันหนาคักเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ขนาดว่าตัดแล้วล่มแล้วแม่เฟืองถือว่าหนามากเด้นี่นะเห็นบ่ เป็นต้นเป็นต้นอยู่ตรงมันบ่ละเอียดตัวนี้นะเห็นไหม มันตัดเป็นต้นโล่งไว้โล่งไว้เลยตัวนี้พี่น้อง โอ้แบบนี้ก็จะถ้าจะไถกบเลยนี่ใจมันก็อยากไถกบเลยหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเขาคนไถเขาก็บ่มักปานใดเด้เขาว่ามันไถยาก อืม เบิ่งก่อนคือสิรอให้แห้งจักหน่อยพี่น้องแล้วก็สิ อาจจะมาสุมออกไปจักหน่อยสุมมันก็ไหม้บ่หมดดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้แห้งแห้งเด้เฮาสิให้มันแค่ใบวีมันมันไหม้ลางเที่ยมันก็ลามบ่หมดน่ะเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาเนาะเหลือไว้หลายก็ดีแต่ว่าถ้ามันเหลือหลายพี่น้องมันก็สิเป็นแบบว่าอิหยังล่ะหงยงเคิงเยงเวลาเฮามาหว่าน หว่านข้าวจั่งซี้ เมล็ดข้าวมันก็จะมาค้างอยู่บนตอเฟืองอย่างนี้แม่นบ่เออค่ะมันเป็นกลางหลายจังซี่นะมันก็จะไม่ไม่งอกไม่เกิดดีได้เดี๋ยวนี้นะ โดยภาพรวมตีเฟืองแล้วแล้วพี่น้องก็จะล่มลาบทราบเราก็จะทิ้งไว้ให้แห้งสักสองแดดพี่น้องเฮาก็สิมาสุมน้ำน้ำกันแท่หน้าให้หญ้าอยู่น้ำกันแท่หน้าน่ะเตียนกว่าเดิมค่ะพี่น้องบางทีมันก็สิลามลงไปในไหหน้าเนี่ยล่ะไม่เผาไม่ได้ดอกเป็นลักษณะนี้พี่น้องเขาบ่ไถให้เฮาเด้ผู้มีรถไถเขาว่าโอ้ยเฟืองหลายรถเจ้าไปสุมออกในว่าซั่นเพิ่นสิบอกให้เฮามาสุมรถเด้พี่น้องนี่นะ มันบ่แล้วดอกพี่น้องตอนนี้หน้าถ้ำกำลังอุละเอือดค่ะพี่น้องเจรังสิพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละทงแต่ละทาพี่น้องค่ะเขาเจ้าก็เลี้ยงตัดหญ้าค่ะตัดกันแท่หน้าให้มันแปลนสะอาดเบิ่งแน่พี่น้องทงนั่นทงนี่เพิ่นสิเต้ากันเฮ็ดเด้อยู่ถ้ำเดียวนี้บ่เงียบเด้อพี่น้องคนอยู่ถ้ำหลายหลายหน้าถ้ำพี่น้องค่ะนี่ยายทองก็จะพามาเบิ่งอีกทงนี้หลายทงคือหยังขันลงไปนี่โอ้ยผู้นั้นก็ได้ยินเสียงตัดหญ้าผู้นี้ก็ได้ยินเสียงตัดหญ้ามีหอดนาบใกล้ๆแง่มาเด้ค่ะพี่น้องนู่นน่ะอันนี้เขาก็น่าตัดติมพี่น้องแล้วก็มาตัดคือกันว่าสิบ่เฮ็ดแล้วก็โอ้เฮ็ดบ่ได้เศร้าไห้เศร้าหน้าเฮาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายท่านสิลงมาถ่ายให้เบิ่งอยู่เรื่อยดอกค่ะพี่น้องหน้าทามชาวนา